สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บี เอ็ม จี High ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตอบโจทย์ทุกปัญหาสุขภาพของผู้หญิง สนใจโทร ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม หก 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 ห้า หก หก
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกคุณผู้ชมนะช่วงนี้สนับสนุนโดยนี่เลยคุณผู้ชมนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิงนะฮะ
อืม
บี เอ็ม จี High คุณผู้ชมนะสีชมพูสดใสนะทำไมผู้หญิงต้องรับประทานนะฮะหนึ่งเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของลดอาการมดลูกหย่อนคล้อยนะฮะแล้วก็ปวดท้องประจำเดือนที่มาไม่มามาผิดปกตินะฮะ
นี่ ค่ะ อืม
แล้วก็เกิดอาการคันของน้องสาวด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ
สารสกัดต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคุณผู้ชมนะต้องโอ้มันใส่สารสกัดที่สำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มันจะบำรุงนะไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณที่มันแห้งกร้าน
อ๋อ
มันก็จะผุดผ่องกลับมามากยิ่งขึ้นแล้วก็ปัญหากระฝ้าจุดด่างดำหรือว่ารอยแผลเป็นที่มันอยู่เป็นรอยดำๆตามตัวเนี่ยมันก็จะจางลงด้วยเช่นเดียวกันสาเหตุที่มันจางลงเพราะว่าสารสกัดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใส่แต่ของพรีเมียมหมดเลยครับ
อืม เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลย ว่านชักมดลูกนะคะ ฝางเสนตังกุย โคเอนไซม์คิวเทน กวาวเครือ หรือจะเป็นสารสกัดทับทิม ชาเขียว ว่านสากเหล็ก และก็เปลือกสนของต้นมาริไทม์ฝรั่งเศสค่ะ
อ่านะฮะมาสคาร่าบอกขอสากเหล็กนะฮะ
สากเหล็กเลยเหรอแม่
สากเหล็กก็อยากทานนะฮะวันนี้มาแล้วคุณผู้ชมนะฮะพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าคุณรับไปเลย บี เอ็ม จี High หนึ่งกระปุกแถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุกนะคะ และยังแถมให้อีกกับ บี เอ็ม จี Coffee ไปเลยอีกหนึ่งกล่องค่ะ ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจโทรเลย ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด หก สาม หก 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 ห้า หก หก ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะ บี เอ็ม จี High นะสำหรับคุณผู้หญิงสีชมพูสดใสนะคุณผู้ชมนะฮะมากันต่อสำหรับข่าวบันเทิงกันเลยนะยังไม่จบไม่สิ้นนะฮะเขาบอกว่าอ้างญาตินะฮะของซาร่าเนี่ยฟาดไหมไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องมาเฝ้านาฬิกาของแม็กซ์เวลล์นะฮะทนายดังก็สวนแทนกันเลยทีเดียวนะก็จุกไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวครับ
ค่ะ ก็จุกๆเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยคุณไม้พิรัตน์ออกมาบอกว่าโอ้ยติดต่อลูกไม่ได้เลย ตั้งแต่ที่เจอลูกไปคราวก่อนก็ซื้อนาฬิกาไปให้เป็นนาฬิกาที่คุยโทรศัพท์ได้ แต่ตอนนี้เนี่ยหายเงียบไปเลย ซึ่งญาติของคุณซาร่าเนี่ยที่เขาอ้างตัวว่าเป็นญาตินะคะ ก็ออกมาบอกว่าใครจะไปตามนาฬิกาได้ตลอดเวลา มันไม่ใช่ความผิด จะโทษซาร่าไม่ได้นะคะ ที่จะต้องมารับผิดชอบแบบนี้ ล่าสุดทนายเจมส์ค่ะ ทนายส่วนตัวของคุณไม้เนี่ยก็เลยออกมาแชร์ข่าวนี้ แล้วก็มีการนะคะเขียนถามไปกลับค่ะ เป็นข้อความบอกว่ารับทราบครับผม ลืมนาฬิกาไว้กรุงเทพจริงหรอ เขาบอกว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ยบอกตำแหน่งได้นะครับ ไม่รู้จริงไหม ใครมีความรู้บอกที จะได้บอกพ่อเขาไปเอานาฬิกาให้ลูกหน่อย อยากให้ลูกใช้โทรคุยกับพ่อเนอะ แฮชแท็กไม่ควรขวางกั้นความสัมพันธ์
อ้าวนะฮะก็นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
คือพี่ว่าเนาะอ้าวมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะใจเย็ นๆใจเย็นๆกันค่ะไม่อยากให้ทะเลาะกันอีกนะคะพอทะเลาะกันเรื่องเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะนะฮะ
มันเหมือนจะดีแล้วอะนะแม่อืม
มันเหมือนจะกลับมาดีกันแล้วนะคะมันแล้วก็กลับไปทะเลาะกันอีกนะฮะมันก็จะทำให้คนที่เขาลุ้นว่าอยากจะให้น้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยมีเขาเรียกว่ามีคุณพ่อที่น่ารักมีคุณแม่ที่น่ารักเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่ามันจะขยับห่างออกไปอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสยบข่าวลืออีกหนึ่งคู่นะฮะแมทกับสงกรานต์นะคะอ่าเขาบอกปิดฉากความรักจริงหรือเปล่า
คือหลายคนสงสัยเพราะว่าจริงๆแล้วข่าวลือนี้เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปีเดือนกุมภาพันธ์ช่วงวันวาเลนไทน์เลยแม่ว่าสองคนนี้เนี่ยเขาเลิกกันแล้วสำหรับคุณแมทภีรนีย์แล้วก็คุณสงกรานต์เตชะณรงค์นะคะความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนจะเริ่มสั่นคลอนซึ่งมันก็ปล่อยออกมาในช่วงวาเลนไทน์นี่แหละค่ะแถมล่าสุดเนี่ยคุณแมทก็ไปตัดผมมานะคะเปลี่ยนลุคเป็นสาวผมสั้นเลยทำให้โดนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะหั่นผมเนี่ยเพราะว่าอกหักหรือเปล่านะล่าสุดก็มีภาพของคุณแมทนี่แหละค่ะกำลังเดินช้อปปิ้งกระหนุงกระหนิงในซูเปอร์มาร์เก็ตกับหนุ่มสงกรานต์เลยซึ่งมาพร้อมกับทรงผมที่เธอเพิ่งไปตัดมาใหม่แบบหมาดๆนะเรียกได้ว่าความรักหวานชื่นหวานฉ่ำขนาดนี้ก็สยบข่าวชัดๆไปได้เลย
ฮะ อ่ะไม่ได้เลิกกันนะคุณผู้ชมนะเขายังรักกันเหมือนเดิมด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กขยันนะฮะน้องลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะฮะเขาบอกว่านี่เลยซื้อบ้านราคาเจ็ดล้านได้แล้วจากนี้ตั้งเป้าจะซื้อรถให้ตัวเองนะฮะก่อนจบม
โอ้
หกค่ะ
อายุน้อยร้อยล้านของจริงนะแม่คนนี้
อายุน้อย มาคาราอายุน้อยร้อยล้าน
เฮ้ยจริงเหรอเขามีร้อยล้านเลย
เป็นหนี้ร้อยล้าน
อ๋อนึกว่ามีเงินร้อยล้านเป็นนี่นี่ไม่อยากเป็นนะ
<laughs> เปล่าค่ะเป็นหนี้เพราะผู้ชายร้อยล้าน
โอ้ไม่ไหวเลยสู้น้องลิลลี่ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าน้องลิลลี่เนี่ยล่าสุดคือเธอประสบความสำเร็จมากๆนะคะอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นแต่ว่าเธอก็โด่งดังแล้วก็สามารถสร้างบ้านหลังใหญ่ได้ด้วยจากเงินน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะล่าสุดเนี่ยลิลลี่เขาให้สัมภาษณ์บอกว่าตอนนี้บ้านหลังใหม่นะสร้างเสร็จแล้วปิดงบที่เจ็ดล้านบาทตอนนี้เนี่ยความฝันต่อไปเลยก็คืออยาก
นี่บ้านเจ็ดล้านเหรอ
เอ่ออันนี้ตอนยังสร้างไม่เสร็จหรือเปล่าแม
เหรอมัน่เล็กไปไหม
มันอาจจะมีข้างหลังหรือเปล่า
เฮ้ยเจ็ดล้านกรุงเทพนี่เบ้อเร่อเลยนะ
หรอ
ทำไมเจ็ดล้านนครหลังเล็กจัง
ไม่รู้นี่ยังสร้างไม่เสร็จมั้ง
เออพี่พี่พี่เขาไม่เข้าใจอ่ะเจ็ดล้านกรุงเทพนี่หลังเบ้อเร่อเลยห้าล้านยังเบ้อเร่อเลยนะกรุงเทพอ่ะ พี่เคยไปดูที่ที่ที่ต่างจังหวัดอ่ะ
ค่ะ
ที่สระแก้วห้าล้านหลังนิดเดียวอ่ะ กรุงเทพห้าล้านนี่หลังแบบเป็นร้อยตารางวา
ทำไมอ่ะแม่
ไม่รู้
แปลกดีเหมือนกันเนาะ
เจ็ดล้านหลังเล็กนะคะ
ค่ะก็ถือก็ถ้าดูเมื่อกี้ก็ดูเหมือนจะเล็กนะแต่ว่าต้องไปดูของจริงอาจจะใหญ่ก็ได้แม่แต่ว่าความฝันต่อไปของน้องลิลลี่เนี่ยก็คืออยากที่จะซื้อรถมินิคูเปอร์ก่อนจะจบม
หรอ มินิคูเปอร์
หก ตอนนี้เธออยู่มสี่
มินิคูเปอร์อ๋อขับรถได้แล้วเหรอไม่ได้นี่ ยังนี่เอออายุเท่าไหร่นะ
<laughs> ยังยัง อ่ะตอนนี้อยู่ม สี่ ก็ประมาณสิบห้าสิบหก
ขับไม่ได้นี่ใช่ไหม ต้องมหนึ่งใช่ไหม ต้องปีหนึ่งนี่ยังขับไม่ได้นี่
ต้องเกินสิบแปด
เออต้องทำทำทำใบขับขี่ได้แล้วเหรอ
ยังยังแม่
เออ ขับไม่ได้นุนะลูกนะอันตรายนะคะ
ค่ะ
ไม่แนะนำนะคะ
ค่ะ
เออแล้วเขาบอกว่าต้องเรียนจบอะไรนะ
เขาบอกว่าเขาจะซื้อให้ได้ก่อนที่จะเรียนจบม .หก แต่ตอนนี้อยู่ม .สี่
เฮ้ยอายุเท่าไหร่
อายุประมาณสิบห้าสิบหกนี่แหละแม่
อ๋อน่าจะได้แล้วแหละถ้าอย่างนั้นน่ะ
เหรอ
ถ้าอย่างนั้นจะก็ก็ก็น่าจะได้สิบแปดได้ไหมทำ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 ใบขับขี่สิบแปดใช่ไหม
ใช่ต้องอายุสิบแปดก็คือจบม
เออก็ทำได้แล้วถ้าอย่างนั้นได้แล้วถ้าอย่างนั้นได้เอานะคุณผู้ชมนะฮะก็มันเป็นน้ำพักน้ำแรงของน้องเขานะคุณผู้ชมนะฮะอย่าไปว่าเขาเลยแล้วก็ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยมันเป็นความภูมิใจ
.หก ค่ะ อืม
เด็กคนหนึ่งได้สร้างบ้านให้แม่แล้วก็มีรถขับไปทำงานทำมาหากินนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
บางคนก็บ่นพี่เต๋าบอกพี่เต๋าเนี่ยหนูผ่อนทั้งบ้านทั้งรถเลยตังเดือนชนเดือนฉันบอกเธอก็ยังมีบ้านมีรถ
อืม
ที่ยังได้มีงาน
ค่ะ
บางคนไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเนาะโชคร้ายกว่าเราอีก
บางคนยังพ่อเอารถพ่อมาขับ
อุ๊ยแม่หมายถึงใครอะคะไม่รู้เลยจริงๆอืม
เอารถพ่อมาขับบางคนก็จะเอาเสื้อผ้าที่แบบว่าหลอกเงินพ่อไปซื้อแล้วก็มาเซลล์ขายราคาถูก
แล้วก็เอาเงินเข้าตัวเองอะเนาะโอ้โหแย่จังอืมค่ะ
ถูกต้องพอเลี้ยงผู้ชาย เป็นเด็กที่คิดอะไรไม่ออก
อากตัญญูเนาะแม่
ไม่อกตัญญูค่ะ
เหรอลูกทรพีอะคะ
ไม่ใช่อุ้ยหนูหลอกด่าเขาเหรอคะสจี
<laughs> เปล่าหนูแค่ถามแม่ถึงความหมาย
เหมือนหนูหลอกด่ามาสคาร่าเลยอ่ะ
อ้าวแม่หมายถึงมาสคาร่าเหรอคะ
มาสคาร่า นะฮะเปลี่ยนยางล้อรถหรือยังยัง
<laughs> อืม
หนูระวังนะนั่งไปกับมันน่ะ
เออหนูก็กลัวอยู่เนี่ยแม่
เวลาฝนตกฝนตกมันเบรกไม่ได้รถแล้วขับดัดจริตขับต่างจังหวัดด้วยนะแต่รถไม่มีดอกยางคุณผู้ชมอีเนี่ยเป็นสาเหตุของการที่เกิดอุบัติเหตุนะ
เออ ล่าสุดเนี่ยคือนางอ่ะอยากจะไปเขาอยากไปเที่ยวเชียงใหม่มีการทดสอบรถคันนี้แหละแม่จะขึ้นเขาได้ไหมจะขึ้นเขาได้ไหม
ทำไมอ่ะ
นางจะเอาไปขึ้นเขาอ่ะแม่ <laughs> และยางก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะงงมาก
คือรถไม่มีดอกยางอ่ะเป็นยางล้นๆเป็นหนังยางล้นๆอ่ะ ไม่ได้เลยบอกมาสคาร่ายางอันตรายนะลูก
จะ จะเอาชีวิตไปทิ้งที่เชียงใหม่แล้ว
แต่เอาเงินไปซองผู้ชายเดือนละสามสี่หมื่นแต่ไม่อ๋อแต่ไม่ซื้อยางรถไม่เปลี่ยนยางรถ
โอ้อ้าว ไม่รักตัวเองอ่ะอืม
ไม่รักตัวเองก็ปล่อยมันไปเถอะค่ะนะคะเพราะว่าสิบล้อเห็นยังหักหลบค่ะอีเนี่ยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะฮะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนี่เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับน้องๆผู้หญิงแล้วก็คุณผู้หญิงนะฮะ
ค่ะ
บี เอ็ม จี High นะฮะปวดมดลูกปวดประจำเดือนนะฮะคันน้องสาวอ่าประจำเดือนมาผิดปกติผิวหยาบกร้านหน้ามีกระฝ้าจุดด่างดำมันคล้ำไม่สวยไม่ดูเป็นสาวอีกครั้งสามีบ่นว่าทำไมมีกลิ่นนะฮะ
อืม ค่ะ
วันนี้นะฮะคุณผู้ชมนะฮะนี่เลยคิดไม่ออกบอก บี เอ็ม จี High ครับ
วันนี้มากับโปรสุดคุ้มจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณรับไปเลยนะคะ บี เอ็ม จี High หนึ่งกระปุกแถมฟรีให้อีกหนึ่งกระปุกและยังแถมให้อีกกับกาแฟ บี เอ็ม จี อีกหนึ่งกล่องไปเลยนะคะราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้นสนใจโทรค่ะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า เจ็ด หรือ ศูนย์ แปด หก สาม หก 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 ห้า หก หก ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะแบนลิซ่าแบ็คพิงไปแบนเขาเรื่องอะไรงงนะฮะเธอถูกแบนอีกแล้วนะขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ด้วยเช่นเดียวกันรายละเอียดเป็นยังไงติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ